ค่ะ มาแล้ว การแสดงโดยของเรา ดูว่าปีนี้ สังคำสั่ง อัญเชิญพระไตรปิฎกได้หรือเปล่า มาเร็ว หอยกาบ คือพระสังคำสั่งของเรา
อีกสองขบวนสุดท้ายนะครับสิงโตมังกร
เช็คเช็ค เช็คเสียงครับ โอเคครับ สวัสดีพี่น้องชาวชุมแสงทุกท่านนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคณะโคกาฮีพระบูลูกเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงครับผม ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมจุ๊บตะรุกนะครับดำเนินพิธีกรเช่นเคยนะครับ ปีนี้นะครับ
ใช่
ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากครับ ผมไปรำกระบองแค่นั้นแหละ <laughs> ยืน
เอาเนี่ย
มาดูเด็กเล่นดีกว่ามา
ใช่
แน่นอนนะครับ ขอแนะนำตัวของพี่สวัสดีพี่หนวดบาลาจันครับผม
โอเคครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เราเจอกันปีแรก
ครับผมใช่ปีแรกครับอยากจะมาหลายปีแล้ว
ครับพี่ทำไมไม่มา
ก็เขาไม่ให้มา
อ๋อ <laughs> พี่กุ้งนะครับพี่กุ้งสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อันนี้ทั้งภาคทั้งจุดใช่ไหม
ใช่ครับทั้งจุดจังหวะ
โอเคพี่
ดูเนี่ยดู
เราหลบลำโพงหน่อยไหม
โอเคโอ้โหใช่
เราบังเขาด้วยครับ
เดี๋ยวบังเขาด้วยได้
เราไม่ได้ขายถั่วมันจะได้ แค่ นะครับโชว์ตีพระบูนะครับลูกพ่อเจ้าแม่ชุมแสงนะครับแน่นอนแล้วเรามีอยู่สองฝ่ายด้วยกันนะครับ ฝ่ายอธรรม
กับฝ่ายธรรมะ
อะไม่ธรรมแค่ธรรมะธรรมะและอธรรมครับ
อ้าว ครับผม
พี่กุ้งอยู่ฝั่งไหน
ผมอยู่ฝ่ายธรรมะครับ
อ่า
ทำไมเป็นศัตรูกันเหรอ เอาให้คุณเลือกให้คุณเลือก
ธรรมะ ผมอยู่ชุดนี้ผมก็ต้องธรรมะสิ
โอเคเอาผมอยากฝ่ายอาธรรมก็ได้
โอเคสมมุติแล้วกันครับสมมติ
ครับผม
เรามาลุ้นกันว่าฝั่งไหนจะสู้กันได้ แต้มเยอะที่สุดนะใครชนะได้มากที่สุด
โอ้พูดถึงเรื่องการ ฝึกซ้อมครับเขามาอย่างเดียว
ครับผม การแสดงชุดแรกนะครับนะฮะชุดทหารแปะลากรถก่อนนะฮะ
นี่เขามีตำนานเนี่ยแปะลากรถ
ใช่ครับ แปะลากรถนะมีเด็กผู้หญิงนั่งอยู่นะครับ
ใช่
ลากมาประมาณ100 กว่าปีแล้วนะ
เฮ้อ
จริงฮะ
โอ้ทำไมยังตัวเล็กอยู่
ใช่ครับยังไม่โตแล้วที
ใช่ใช่ครับ
ทุกวันนี้ยังลากไม่ถึงเลย ถึงแล้วนะครับก็มาลากใหม่
อ๋อครับผม
เอามา ก่อนจะลากมาดูการต่อสู้กันดีกว่าครับโอ้โห
ใช่ใช่
ไอ้หนูผมจุกเขาเรียกผมอะไรนะพี่แบบนี้
อ๋อผมเปีย
ผมเปีย
ครับผม
เปียเปียแชร์หรือว่าเปีย
ไม่ใช่ครับเปียคนละเปีย
คนละเปีย เอาอ่ะนะครับโอ้โหไอ้ผมเปียไอ้หนูผมเปียเป็นไงฮะ ลีลานะครับโพส
สามลุมหนึ่งเลยอ่ะ
สามลูกเอาเขาไม่ลงฮะโอ้โห
ใช่
นี่เป็นไงล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฝึกกันมาเป็นอย่างดีครับ ฝ่ายดาบแสงโดนไปแล้วหนึ่งครับเอาโดนไปแล้วสองดาบดับไปแล้ว
อ้าว ใช่ โหดาบ
ปีนี้ดาบเรามีไฟด้วยนะพี่
ใช่ครับดาบมีไฟก็
ครับผมไฟ LED
โอ้โหไฟแลบเลย
เฮ้ย
ต้องจ่ายแก๊สหมด
ครับ
อ่า
ต้องเติมไฟครับผม
ครับผมโอ้โห ใช่
ตีเท่าไหร่ไม่โดนนะครับ
ครับผมพูดถึงนะใครดูเนี่ยอย่าไปลอกเลียนแบบนะครับ
ครับผม
เพราะมันเป็นการที่ฝึกฝนมาอย่างดีครับ
ครับผมเด็กๆห้ามลอกเลียนแบบนะครับเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะมีการฝึกฝนนะครับ
ใช่ เขาฝึกมาเป็นเดือนนะเนี่ย
ครับ
ยังมียังงานมีทุกนี้ ดอกอ้านี่นี่นี่อะไรอะไร
มาแล้วครับชุดหัวหน้าทหารสวรรค์นะครับแล้วก็
ครับผม
มาสู้รบกับทหารม้า เอารถครับรถครับเอาหน่อย เฮ้ยเฮ้ย บิวนะครับกองเชียร์นะครับ
ได้ลีลาไม่ธรรมดานะครับนี่พยศแล้วครับพยศแล้ว
โอ้โหทหารม้านี่ม้าตัวนี้ครับ
ครับผม
ปกติม้ามีกี่ขาครับ
อ๋อมีสองขาครับ
ครับขาอะไร
ขาซ้ายขาขวาครับ
มีขาขึ้นกับขาล่องนะ
อ๋อ
นั่นรถไฟครับ
เริ่มไป
นี่ครับ
คิดได้ไงครับ
ม้าเราตัวนี้มีแค่สองขาเพราะว่าเราใช้
ครับผม มาเอา
สองขาก็ดีดแล้วนะครับ
ครับผม
หมายถึงว่าม้าเนี่ยต้องดีดต้องคึกสู้เพื่อไปสู้กับศัตรูนะครับ
ใช่ ถูกต้องครับ
ครับมีทิปเยอะ
เนี่ยจับเน่โอ้โห
โอ้โหนี่ฮะการต่อสู้ของทหารสวรรค์นะครับเขาจะใช้วิธีตัดขาม้า
อ๋อตัดขามา
ครับผมถ้าตัดขาม้าเราก็เอาเรือลุกคาดได้เลย
โอ้ไม่ใช่
เฮ้ย นั่นมันหมากรุกอ๋อโอเคคนละม้า
นั่นมันหมากรุกแล้ว โอ้โห
คือตัดขาม้าเพื่อไม่ให้ศัตรูมีพาห่นะ
ใช ถูกต้องตัดกำลังเรียกตัดกำลังครับ
ครับผม
ตัดกำลัง
ยังตัดไม่ได้นะครับเนี่ยฮะน้องทหารสวรรค์ยังหา
ใช่ ใช่เดี๋ยววางก่อนครับเดี๋ยวไปทัดดัง
จุดกันไหมจุดกันไหมจุด
โอ้ ไม่ครับเดี๋ยวก่อน โอ้โหนี่ ครับเนี่ย
หวดไปแล้วครับตัดขาม้าไม่ได้ดีนะฮะ
ใช่ไม่ได้
เอาแล้วใช้วิธีนะครับ
โอ้โห
หมุนแล้วหมุนหนึ่งโอ้ยไฟ
อาจจะหลุดป่ะครับ อย่าให้ ไฟแรกครับ
โอ้โหเราซ้อมกันมาอย่างดีครับ
ครับผม
ไม่มีหลุดนะฮะ
ไม่มีหลุดครับ ตอนนั้นไปเล่นที่ไหนงานไหนไม่รู้ร่วง
ครับ
ขาหลุดครับ ไม่ใช่นะหลุดครับขาหลุด
นี่ครับโอ้โหเสมอกันฮะนี่ครับ
ครับ
รอบนี้เสมอไม่มีใครชนะครับฝีมือสูสีกันนะครับ ก็ยังสุด ไปอยู่ชุดเล็กครับ
ใช่
มาแล้วนะครับนี่สมุนไม่ใช่สมุนนี่หัวหน้าลิง
โอ้ นี่อันนี้อะไรกัน
นี่นาจาครับ
นาจาพัฒนาเหรอ
นาจา2024ครับนาจาวิ่งโรลเลอร์เบดมา
โอ้โห โอ้
เอาจริงนะฮะวิ่งธรรมดายังยากเลยนะวิ่งโรลเลอร์เบด
ใช่ครับ ใช่โอ้โหแสดงว่าฝึกมาชำนาญมาก
ฝึกฝนมาเป็นอย่างดีครับผม
ผมเคยเล่นทีครับปากกับฟันไม่ตรงกันเลยครับ
อ้าวเบี้ยวเลย
ครับผม
ลง
ไม่รู้ โอ้โห
นี่ครับ
สุดยอดเลยครับเนี่ยเดี๋ยวนี้เด็กพัฒนาดีมาก
ชุดเล็ก เก่งมากครับ
เนี่ย
เฮงเจียต่อสู้กับนาจาแล้วก็หวงไห่เอ๋อนะฮะ
ใช่
ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
ครับ
แล้วพี่ ผมก็รอพี่ออกไปสู้
โอ้ไม่ทันเขา
คนละชุด
ครับผมคนละชุด
ครับผม มาแล้วครับ ไปอยู่ชุดเล็กนะครับ
ครับผม
นี่ตัวเจ๋งออกไปรับมือนะฮะ
มาแล้วโปรเจกต์
ไม่ไหวครับโป๊ยไก่ต้องออกมาแทน
มาแล้วโอ้ โปรไก่ไอ้โอ้ฟาดโอ้
โดนตีโอ้
โอ้โหไอ้โอ้โห
เฮ้ยโอ้ปีศาจ
ใช่ใช่
จ้องจะเล่นงานนะฮะ
ใช่โอ้โหเก่งนะเนี่ย
เอา อารักขามาขังนะครับโป๊ยไก่เก่งครับจอมพลเทียนผงนะครับ
คุณพระไก่ ใช่
คุมทหารสวรรค์นับแสนนะฮะสมัยอยู่บนสวรรค์นะ
ใช่ โอ้โหใช่
ก่อนจะลงมาเป็นหมูทหารหมู
ครับผม
เอาละครับ แก๊งดาบสีมาอีกแล้วไอ้ดาบไฟนะฮะ
เอาไปครับ
ดาบ LED นะครับ
ใช่
เอามาแค่นี้เหรอ
อ้าว
ไปซะแล้วอ๋อโอ้โหเจอฤทธิ์ซุนหงอกงเข้าไปนะครับ ถีบเข้าไปทีนึงฮะ เฮ้ยเอาดาบหลุดไปแล้วนะครับ
ไอ้โอ้โห อ๋อเขา
ไม่มี
เป็นจังหวะที่พี่สุดมือพอดี
ครับผม ไม่มีใครสู้ซุนหงอกงได้นะครับด้วยวิชาคงกระพัน72อิทธิฤทธิ์นะฮะ
ไม่ได้ครับผม ใช่
ตีลังกาเป็นนักรบโอ้โหฟาดไงก็ไม่โดนนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาซ้อมกันมา
ใช่ถูกต้องครับไม่เถียง
ถ้าโดนก็เจ็บอะ ไม่โดน
ไม่โดนครับ
เก่งกาจนะครับตามบท
ครับผม เขาดูล็อกกันเขาดูล็อก
ครับ เฮ้ยเฮ้ย
ใช่
ซ้อมกันไม่ได้นอนเลยนะเนี่ยโอ้โห
โอ้โหตื่นเต้นครับตื่นเต้น
สปีริตนะฮะเพื่อเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงเราเล่นในเต็มที่นะครับผม
ใช่ครับผม ใช่ครับ เอา โอ้โห นี
เฮ้ย่ เฮ้ย เฮ้ย
แต่ไอ้ว่าเขาจะพัฒนาขึ้นมาตัวใหญ่ขึ้นนะเนี่ยเขาจะเก่งขึ้นอีกอย่างหนึ่ง
ครับ แน่นอนฮะ
ปีหน้าเขาต้องแน่นอนแน่เลย
แน่นอนครับเดี๋ยว เรียบร้อยครับโดนเฮงเจียเก็บไปแล้วหนึ่ง
ใช่ มาแล้วนี่โอ้โห
ปีศาจเอาแล้วเด็กสู้กับผู้ใหญ่มาแล้ว เฮ้ยผู้ใหญ่รังแกเด็กได้ไงวะเจอชุดเล็กกันเหรอ
เอ้ย เอ้ ยกูก่อนด้วย
เฮ้ยติดพี่ข้าวป้องกันเอง
เปรี้ยว
ปีศาจเหรอ ทีบ
อันนี้คุณมาไก่ปะ
จะมารังแกเด็ก
โอ้เอ้ย
ที่ เห็นมันชุดเล็กจะมาสู้กันโอ้
เอ้ยเอ้ย
ห้ามรังแกเด็ก เด็กก็สู้ได้โอ้
ที
ชี้หน้าไปหนึ่งที
ใช่
เลยบทนะครับเฮ้ยมาโอ้โหนี่มาใส่อยู่ชุดใหญ่ครับเล็กแล้วก็ต้องใหญ่ครับ
ใช่ครับ
เล็กแห้งแล้วก็ใหญ่น้ำนะฮะ
มาได้ก๋วยเตี๋ยวครับ
เอาโอเคหิวเหมือนจะหิวนะผม
ครับผม
เฮ้ยฟาดไปตรงเป้า ตีข้างหลังตีข้างหลังโอ้โหกระเด็นไปแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าโอ๊ยตายโดนทีบ หลังเข้าจานเปล่าเนี่ยเปล่าเนี่ยหลังเข้า
ไอ้ไอ้ ไอ้ อันนี้อะไรนะก๋วยเจ๋ง
ครับตัวเจ๋งออกไป
เออ
เฮ้ยถีบติดพี่ข้า ตายซะ
เออเอา
ถีบตูดพี่ข้าอะไร
เออ
ที่เอาตัวเจ๋งโดนลุมอีกแล้ว มา แล้วนะฮะ มีปีศาจพายน้ำนะครับตัวเจ๋งนะครับ ก่อนหน้านี้ไปทำลูกแก้ว
โอ้โห
บนสวรรค์แตกเลยต้องไป เป็นปีศาจ
ไปรับใช้เหรอ
ตัวเจ๋งนะฮะ ตอนนี้ก็ขึ้นมา อาจารย์พระไตรปิฎกครับพระถังซัมจั๋งครับ ต้องปกป้องอาจารย์โดนปีศาจตีไว้
เอาที เนี่ย
เฮ้ย
พี่มาแล้ว
ฟ้อง
ซุปเปอร์ไก่ไม่ใช่
นี่ฟ้องเฮงเจียนะครับ
หมอคง
อ๋อคงหลายตัวนะครับเรามีหลายภาคนะครับใช่ครับ ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับ
เอา
อ๋อ
โอ้โห
ลีลามันเยอะนะฮะตัวนี้
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  หมอคงตัวนี้จะไม่ค่อยคันนะครับเพราะว่า เอาไปตัดขนที่ร้านเพชรช็อปมาแล้วครับ
ไม่ใช่สุนัข
เอาไม่ใช่เหรอ ตัดขนไปเยอะอยู่นะ
เออ คิดได้ยังไงครับ
ก็ใครอยากอาบน้ำหมาก็เชิญที่ร้าน กูโฆษณาเข้าปะเนี่ยไม่เข้านะ
ไม่เข้า
เฮ้ยมันสู้กันต่อโอ้ เฮ้ยไปไง
เฮ้ยเฮ้ยเอาซุปเปอร์ไก่เข้าไป
ตัวไม่ไก่นี่ครับสาเหตุของที่ขนหายไปนะครับโดนฆ่าของตือไปไก่นะครับถอนไปนะครับ
ใช่ครับ
อ้าวบวก ยังไม่จบง่ายๆหรอก
ใช่
ใครจะชนะมาดูกัน เฮ้ยปีศาจโดนตีไปแล้วหนึ่งทีครับสมุนออกมาช่วยอีกแล้ว
ได้เอาไปไปที
ทีบ
ไป
ฟาดฟาดซ้ายขวาหน้าหลังสี่เหลี่ยม XO โอ้โหนั่นเกมแล้ว พูดไปเรื่อย
ที
เฮ้ยโดนเฮ้ยไปไกลแล้วที่มาเฮ้ยลิงช่วยดิช่วยน้องดิเฮ้ยเออนั่นต้องช่วย โอ้ย พี่น้องต้องช่วยกัน เดี๋ยวตี
เ
ทีบเข้าไปหนึ่งที ติดน้องข้าไอ้ปีศาจ อย่าให้เจออีก
มาลุกแล้วมาลุกแล้วครับ
อย่าให้
พลาด
ครับ นั่นหมากรุก ตัวเจ๋ง เจอกับปีศาจอีกหนึ่งครั้งเจ๋งไม่เจ๋ง
เดี๋ยวเจอกัน
ยังเจ๋งอยู่ไหม
เจ๋งครับเอ้
เฮ้ย ถ้าเจ๋งต้องเป็นนักร้องบิ๊กแอสคนละเจ๋ง
เอาครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็นเจียงออกมากระโดดอ้าวแล้วมันถีบน้องมาทำไมวะอ๋อ
มันมี
ถีบเพื่อที่ไปถีบตัวนู้น
ถูกต้องครับ
คือกระโดดถีบตัวนี้เพื่อที่กระโดดเด้งดึงไปถีบตัวนู้น
ใช้แรงส่ง ถูกต้องมันเป็นแรงส่งครับ
อย่าเข้าใจผิดนะครับคือเขาเข้าใจผิดไอ้หายเอ๋อเพราะอนุนาจาเปล่า เฮ้ยมาอีกแล้ว
ยัง มาเนี่ย
การแสดงชุดนี้ ชุดอะไรครับผมลืมคิว แล้วคลิปอยู่ไหน
คลิปอยู่ในรถ
ชุดนาจา
แต่คลิปอยู่ในรถ
ครับจำได้แล้วครับนี่ฮะนาจามากับห่วงครับ
ใช่
เฮ้ยนี่นาจามากับเทพสามตาเฮ้ย เฮ้ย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  นาจาสู้กับหงอคงอีกหนึ่งปางนะครับ ฟาดเฮ้ยเฮ้ย หงอคงจะชอบเป็นคู่อริกับเทพสามตานะครับ
ใช่
วันนี้ตาที่สามยังไม่โผล่ออกมานะ
เอาละ
เทพสามตาเข้ามากับนี่นาจาครับ
อาจารย์มาแล้วใช่
โอ้โอ้โห
โอ้ เป็นผู้หญิงที่คล่องมากเลยครับ
โอ้สุดยอดคล่องกว่าผู้ชายครับ
ใช่ครับ
ฟาดกันไปนี่ฝึกฝนกันไปโอ้โห
ใช่
หงอคงกับนาจาฟาด ดูเรือนครับดูเรือนดูเรือน เป็นไงฮะ
ใช่
นาจาเอ้านาจาพักห่วงไว้ก่อนนะครับนาจาต้องมากับห่วง
ใช่เขาหลบ
มีกี่ห่วงหนึ่งห่วง
ห่วงทนหายห่วงเหรอ
อันนั้นห้าห่วง
อ๋อครับผม
เป็นกระเบื้องครับ
ใช่
โอ้รู้อายุไหมเนี่ย
ใช่
โฆษณาโคตรนานเลย
ครับผม
สำหรับห่วงอันนั้นนะฮะไม่ใช่นี่ครับการต่อสู้คงเดินต่อ เทพสามตายังต้องมาลุมคุณหงอคงนะครับ อีกหนึ่งตัวนะนี่เป็นลิงอีกหนึ่งตัว นี่ก็โดน
เอาแล้วนี่ไปนี่
ขนเกลี้ยงเลย
นี่
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันตัวอะไรเฮ้ย ข้าหอกเขียว มาดิ มาลองกันหน่อยสู้กันหน่อยเฮ้ย หอกเขียวแต่นายหอกจะหักหรือเปล่าหอกไม่หักหอกเขียวจะหักไหมหอกก็ฟาดหอกเขียว
โอ้ไอ้หอก
หอกเขียวฟาดฮะไอหอกหัก
หยอกหยอก
โดนถีบไหม
เออ
เฮ้ย
เออ
มันถีบข้า ข้าไม่ยอมให้มันถีบฟรีหรอกสรุปกูอยู่ข้างใครวะเนี่ย เขาอยู่ข้างใครอะพี่
ข้างโน้นนี่
ข้างนู้นเหรอครับทำไมมันสู้กับตัวเนี่ย
จัก
เฮ้ย ไม่โดนไม่โดนนะ
ดูเขาตัวเล็กเขาคล่อง ครับการฝึกฝนก็ยังดี
นี่นะครับ สอง ตั้งแต่เล็กๆนะครับนี่โหเริ่มโตแล้วนะครับโหเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับอนาคตของคณะเรานะครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยเป็นไงเอาทีมเลย เอามันทะเลาะกันเองเลย
ใช่ เอ อ
เฮ้ยมึงไปสู้ข้าขอพักแป๊บนึง อ๋อ
เอาไปแล้ว
เจอกับข้าหน่อย
เอาละ
มิสเตอร์หอกเขียว
เธอ
แดงกับเขียว
อ๋อ ไอ้เอา
เฮ้ย เทพสามตาเหรอจะแทงให้เหลือตาเดียวเลย
โอ้
ไงฮะ ฟาดไปโอ้ย
เอา
หอกเขียวจะสู้ข้าหอกเงินเขาเป็นหอกสีเงินนะครับ
เอา
เอาตีเฮ้ย
ไอ้กูเรากันด้วย
เฮ้ย ไม่ไปเอากูไป เดี๋ยวไปเองนะ เดี๋ยว เฮ้ยสามัคคีกันหน่อยจะตีกันเองนะครับใจเย็นนะค่อยๆคุยกันพวก เรายังต้องลบอีกนะครับ
มา ใครอยากเข้ามาเลยใครสนใจเข้ามานี่
เอาละเริ่มเลงแล้วเอาตีกันมั่วซั่วนะครับ เงินตีเขียวเขียวตีเหลืองครับแล้วก็ตบดำลงนะครับ
โอ้ไม่ใช่นกครับ
อ้าวไม่ใช่สนุก
มันสนุกครับ
นะฮะ ฟาดไป เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ของคุณเก่งมากเลยตาตาสู้แบบไม่ใช้ห่วงนะครับ
จะเย็นทำไม ครับ
เอาทีมกันเองอย่างเงี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยอย่าฉุนเฉียวกันดิเราต้องสามัคคีกันโน่นไปตีตัวนู้นโน่น
ใช่
มันเอาห่วงมาแล้ว นายต้อง ถ้านายไม่ห่วงแต่เรา จะสู้กันยังไงฮะ
ก็เนี่ยป้า
เอ้ยโหเนี่ยห่วงรับได้หมดครับยังไงฮะยังไงฮะนะเฮ้ย
เอาไม่
หน้าเท่าไหร่ห่วงก็รับได้
ได้ครับ ใช่ครับเดี๋ยวผิดคิวครับ
ไม่เป็นไร ไม่ต้องเป็นห่วงนี่ เฮ้ย
มา
หอกเขียวนี่มันอึดจริงๆนะฮะ
ใช่อื่นครับเอ้า
เฮ้ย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  มาดิ
ใช่ ผมว่าน้องผู้หญิงคนนี้ถ้าใครได้เป็นแฟนนะลำบากนะ
ตอนนี้ ครับ ทำไมอ่ะ
โอ้โหแกมีวิทยายุทธดีมากเลยอ่ะ
ผมกลับมองว่าแฟนเขาจะโชคดีนะเพราะว่าเขาจะปกป้องแฟนเขาได้จาก
อ๋อ
พวกปีศาจมาแย่งแฟนเขาอะไรเงี้ย
อ๋อใช่ครับใช่โอ้โหคิดไปอย่าง
แต่แฟนเขาอ่ะอย่ามีเรื่องกับเขาแค่นั้นเอง
ใช่ <laughs> นี่
เฮ้ย สามตาหิวน้ำแล้วนะครับเอาน้ำให้สามตา
โอ้ไอเอออ๋อแย่งเขาเรียกแย่งพัดเหรอ
ตอนแย่งพัดแม่มา
เออไม่ใช่
แอร์เสียก็เลยเอาพัดมาพัดให้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
ขโมยพัดองค์หญิงพัดเหล็กมาแล้วครับ ฤทธิ์ของพัดองค์หญิงพัดเหล็กนะครับสามารถพัดภูเขาปลิวได้ โอ้ยปีศาจ
โอ้มาแล้ว
ปีศาจตุ้ยหนุ่ยนะ ตรงนี้ไทยชุดใหญ่ครับ ลุงตังแน่เอาพัดเอามาเล่นเอ้ยพัดข้าใครอยากมาอ้าวโดนแย่งไปแล้วครับเอาละครับ เฮ้ย
ไอ้โอ้
เอาโหเอามาวิทยาปีศาจมาแย่งพัดของหญิงพัดเหล็กโอ้โหต่างภูมิใจในพัดอ้าวเฮ้ยเฮ้ยยังไงพัดข้า
พัดข้าเอามาพัดแม่ข้าบอกไปหนึ่งที
เอ้ย
โอ้ยอย่ามาแพัดแม่ค่ะข้าจะเอาไปพัดคนเดียว
อ๋อเฮ้ยโอ้โหไม่เออมีพลังพ่นไฟเอ้ย ไม่ต้องพ่นเองมี stand-in มาพ่นให้ ห้ามลอกเลียนแบบนะครับนี้วิทยายุทธส่วนตัวนะครับ ครับศึกชิงพัดองค์หญิงพัดเลย กองโหกองเฮ้ยเฮ้ยทิศปีศาจโรเบิร์ตปีศาจตุ้ยหนุ่ย
อันนี้ รู้สึกเนี่ย
เป็นมารฝันมารเสือมาร อะไรอีกตัวเนี่ย มารแพะนะฮะ
มาแค่
เฮ้ยโอ้โหตีเข้าไปหลายดอกนะครับ มาดูซิว่าใครจะแย่งพัดไปได้ อ๋อ
ครับ
ข้าจะเก็บพัดไว้ที่หลังข้าเพราะว่าเป็นพัดแม่ข้า
เอามาเยอะ
พ่นไฟไปหนึ่งดอกพ่นไฟไปอีกดอก
โอ้โห อย่าลืมอมลิสลีนหลังพ่นไฟ เฮ้ยโดนจับทีโอ้โห ใครจะได้พัดมาดูกันแล้ว หอกอีกแล้วหมุนหอกหักทีอีกแล้วปีศาจไม่สามัคคีกันแล้วเพราะปีศาจอยากได้พัดกันด้วยกันทั้งหมดเอายังไงฮะอ้าวโดนแย่งพัดออกมาแล้วเฮ้ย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 พัดเอาไหมห้ามไม่ห้ามเอาไม่เอาของกูไอ้กู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ของมึงของกูของมึงของกูของกูของมึงเฮ้ยเฮ้ยเอาโอ้ไม่ได้เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ได้
ข้าไม่ยอมข้าต้องเอาไปให้ของข้าเพราะเป็นพัดแม่ข้า
เอาไปพัดเตา
ใช่ครับ
ร้านค้าร้านไหนนะครับที่ถ่านไม่ค่อยจะดีครับก็ซื้อพัดนี่ไปพัดเตาถ่านได้
เพราะฐานเตาถ่านพัง
คนละพัดเฮ้ยใครจะได้ตัวหนุ่ยจะได้ไหม ปีศาจตัวหนุ่ยจะได้ไหมใครจะได้ใครจะได้พัด
เฮ้ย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 เอา
เฮ้ยใครจะได้พัดใครจะได้พัดเฮ้ย
เอา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
สรุปพัดอยู่ที่ผมเอง
เอาโอ้ยว่าพัดใครแย่งมา
ทีที่ล่าสุดต้องได้พัดสิครับเพราะว่าผมต้องเอาพัด ไปคืนกับเสด็จพี่องค์หญิงพัดในภพ ขอจบการแสดงโชคหีพระบูเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากครับผม
ขอเสียงตบมือด้วยครับผม
ขอบคุณ